If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
มิเกล อาร์เตต้า เปเป้ทำผลงานได้ดี ไม่ใช่แค่พรีเมียร์ลีก แต่รวมถึงฟุตบอลยุโรปด้วย มิเกล อาร์เตต้า นายใหญ่ของอาร์เซนอลกล่าวยกย่องนิโคลัส เปเป้ ปีกค่าตัวแพงของทีม ว่าต้องการทำผลงานให้ดีที่สุดอยู่เสมอ ปีกชาวไอวอรี่โคสต์ทำคนเดียว 2 ประตู ช่วยให้ทีมบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซด้วยสกอร์ 3-1 เมื่อคืนนี้ อาร์เตต้าถูกถามว่าเปเป้สามารถแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้แล้วใช่หรือไม่ โดยกุนซือชาวสเปนตอบว่าผมมั่นใจ และก็คิดบวกสำหรับ 2 เหตุผลนี้ 1. เพราะเขาแสดงผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง และสิ่งที่เขาสร้างในเกม ไม่ใช่แค่ในพรีเมียร์ลีก แต่สิ่งที่เขาทำในฟุตบอลยุโรปซีซั่นนี้ด้วย และ 2. เพราะเขาเปลี่ยนความคิด เขาต้องดูความคิดของเขาทุกอย่าง เขาต้องดูภาพสะท้อนหลังจบเกมทุกครั้ง นั่นคือสิ่งที่พวกเราทำกับเขา แต่ละคนต้องการสร้างผลงาน และเขาก็ต้องการทำให้ดีที่สุดเมื่อมันเกิดขึ้น และเขาก็มีพรสวรรค์ในแบบที่เขามี ผมคิดว่ามันเป็นส่วนผสมที่ยอดเยี่ยมจริงๆ กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ ผมพร้อมเสมอเมื่อมิเกลต้องการ ผมจะลงสนามไปเพื่อทำประตู กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ กองหน้าของอาร์เซนอลยืนยันว่าตัวเขาพร้อมที่จะลงเล่นเสมอ หลังจากลงสนามเป็นตัวสำรองและทำประตูให้กับทีม โดยบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซด้วยสกอร์ 3-1 เมื่อคืนวันพุธ นิโคลัส เปเป้ทำประตูขึ้นนำให้กับทีมของมิเกล อาร์เตต้าตั้งแต่ครึ่งแรก ก่อนที่คริสติยองเบนติเก้จะทำประตูตีเสมอ ในขณะที่มาร์ติเนลลี่ทำประตูขึ้นนำให้กับทีมในนาทีที่ 91 และเปเป้ทำอีกหนึ่งประตูปิดท้าย มาร์ติเนลลี่ทำได้ 10 ประตูจากการลงสนาม 26 เกมให้กับอาร์เซนอลเมื่อซีซั่นที่แล้ว แต่อาการบาดเจ็บหัวเข่าทำให้นักเตะต้องเข้ารับการผ่าตัด และใช้เวลาถึง 6 เดือนสำหรับการพักฟื้น มันสำคัญมากสำหรับชัยชนะ พวกเราต้องการคว้าชัยชนะ เพื่อทำให้พวกเรายังมีความเชื่อในการไปเล่นยูโรปาลีกในซีซั่นหน้า มาร์ติเนลลี่กล่าว ผมพร้อมเสมอเมื่อมิเกลต้องการผม ผมจะอยู่ที่นั่น และต้องการลงสนามไปเพื่อทำประตู มันไม่ง่าย แต่ก็อย่างที่ผมพูด ผมพร้อมเสมอ พวกเรามีนักเตะที่ยอดเยี่ยม และพวกเราก็ยังเชื่อในยูโรปาลีก พวกเราต้องการต่อสู้ต่อไป และพวกเรายังมีอีกหนึ่งเกมให้เล่น พวกเราจะพยายามคว้าชัยชนะให้ได้ สื่อเผย ปืนพร้อมปล่อยเกนดูซี่ออกจากทีมถาวร มาร์กเซยพร้อมเสียบ มีรายงานว่ามัตติโอเกนดูซี่ มิดฟิลด์ทีมอาร์เซนอลใกล้ที่จะย้ายออกจากสโมสรแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ ดาวเตะวัย 22 ปี ได้ลงสนามให้กับอาร์เซนอลนัดสุดท้าย คือเกมที่แพ้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน 2-1 เมื่อเดือนมิถุนายน 2020 ที่ตัวเขาไปเผชิญหน้ากับนิวโมเป หลังสิ้นเสียงนกหวีด ตัวเขาก็ไม่ได้ถูกเลือกอีกเลย โดยบอร์ดบริหารทีมไอ้ปืนใหญ่เป็นกังวลเกี่ยวกับพฤติกรรมของเกดูซี่ และเจ้าตัวก็ถูกส่งให้แฮร์ธ่าเบอร์ลิน ยืมตัวในซีซั่น 2020-2021 ที่ตัวเขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ด้วยการยิงไป 2 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จากการลงเล่นศึกบุนเดสลีกา 24 นัด เกดูซี่เตรียมที่จะกลับมายังอาร์เซนอลในช่วงสิ้นสุดการยืมตัวที่เยอรมัน แต่เจ้าตัวมองว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มนักเตะที่จะถูกมิเกลอาร์เตต้าหันออกจากทีม เพื่อหาทุนในการเสริมทัพครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งการย้ายไปร่วมทีมหญิงชราแบบถาวรก็มีโอกาส แต่เลเทนสปอร์ตมีรายงานว่ามาร์กเซยกลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้าลายเซ็นของดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสชุดU21 ไปครอง สัญญาของเกนดูซี่ที่อาร์เซนอลจะหมดลงในปี 2022 และดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะไม่ขยายสัญญาออกไป นั่นหมายความว่าทีมไอ้ปืนใหญ่ คาดหวังที่จะได้เงินค่าตัวของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ มากกว่าที่จะปล่อยเจ้าตัวออกจากทีมไปแบบฟรีๆในปีหน้า ปืนพยายามคว้าตัวเนโต้ลงยานแม่ หลังมีข่าวเลโน่พร้อมย้ายทีมซัมเมอร์นี้ สโมสรอาร์เซนอลจะพยายามคว้าตัวเนโต้ผู้รักษาประตูทีมบาร์เซโลนามาร่วมทีมในช่วงซีซั่นหน้าตามรายงานจากสื่อนายด่านวัย 31 ปี ได้ลงเล่นเป็นผู้รักษาประตูมือสองต่อจากมาร์คอังเดแทสเตเกนนับตั้งแต่ย้ายมาจากบาเลนเซียมาร่วมทีมบาร์ซ่าในปี 2019 หลังจากที่แทสเตเกนได้หลุดออกจากทีมในเกมสุดท้ายของซีซั่นที่พบกับเออีบาจากอาการบาดเจ็บ ทำให้เนโต้จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงครั้งที่ 7 ในเกมลีกซีซั่นนี้ อย่างไรก็ตามมุนโดดิปอร์ติโวได้อ้างว่า ดูเหมือนว่านายด่านชาวบราซิล ใกล้ที่จะลงเฝ้าเสาให้กับบาร์เซโลนาเป็นนัดสุดท้ายแล้ว ซึ่งอาร์เซนอลยังคงให้ความสนใจในตัวเนโต้ ที่ก่อนหน้านี้พวกเขาพลาดการยืมตัวในด่านรายนี้ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยข่าวเชื่อมโยงกับเนโต้เกิดจากการที่มีข่าวลือว่าแบรนด์เลโน่อาจย้ายออกจากเอมิเรตสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์ที่จะมาถึงนี้ เบิร์กแคมป์ชี้เอ็กไม่ถอดใจหวังฮุบปืนให้ได้ เดนิส เบิร์กแคมป์ตำนานกองหน้าอาร์เซนอลเปิดเผย ดานิเอล เอ็ก CEO และผู้ก่อตั้ง Spotify ยืนยันหากทุกอย่างลุล่วงก็พร้อมกลับมาช่วยสโมสร ดานิเอล เอ็ก CEO หนุ่มวัย 38 ปี ที่ตามเชียร์อาร์เซนอลมาตั้งแต่ 8 ขวบ แสดงความต้องการชัดเจน อยากเทคโอเวอร์สโมสรจากตระกูลโคเอนเก้ โดยยืนยันชัดเจนว่าได้ยื่นข้อเสนอไปแล้วแต่ถูกปฏิเสธ เอ็กมีไอเดียจับมือกับเทียรี่ อองรี ปาทริก วิเอรา และเดนิส เบิร์กแคมป์ในการพัฒนาสโมสรหากเทคโอเวอร์สำเร็จ ซึ่งล่าสุดเบิร์กแคมป์ก็ออกมาเปิดเผยว่าความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องนี้ เบิร์กแคมป์กล่าวว่าเราไม่สามารถบังคับให้ใครยอมขายได้ผมเข้าใจ นอกเหนือจากข้อเสนอดังกล่าวแล้ว ตอนนี้ดานิเอล เอ็กยังได้ติดต่อหาจอร์จโคเอนเก้และนายธนาคารของเขาอีกถึง2 ครั้ง ไม่ว่าความตั้งใจของโคเอนเก้จะเป็นอย่างไร อย่างน้อยมันก็เป็นเรื่องที่เราได้คุยกันเพื่อประโยชน์ของสโมสร ซึ่งดาเนียลไม่ใช่คนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ รวมทั้งพวกเราที่เป็นนักเตะด้วย พวกเรามีไอเดียมากมายเกี่ยวกับรายละเอียดข้อมูลด้านเทคนิค แต่อันดับแรกก่อนที่จะคาดหวังถึงเรื่องนั้นคือ ดาเนียลต้องไปเทคโอเวอร์ก่อน จากนั้นมันถึงจะดูมีเหตุผลที่พวกเราจะได้ใช้ความรู้ที่มีทั้งตอนที่ยังเล่นและเลิกเล่นเข้าไปช่วย เราพร้อมสำหรับเรื่องนี้ เช่นเดียวกับดาเนียล เบิร์กแคมป์กล่าว